เดือนนี้มีเกณฑ์ขายบ้านขายรถขายที่ดินขายคอนโดอยากขายให้รีบขายในเดือนสิงหาคมนี้ครับ
อืม อ่า
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับพี่นิกครับ
สวัสดีครับคุณจอมครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการวาร์ปทะลุชะตา
วับทะลุชะตา
และวาร์ปทะลุชะตาในคลิปนี้มาพูดถึงดวงคนเกิดวันพฤหัสประจำเดือนสิงหาคมนี้นะครับ
ก่อนอื่นครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆกับเราสองคนด้วยครับ
ทางช่อง YouTube HORAWARP และเพจ Facebook โหราวาร์ปพยากรณ์นะครับใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการเถิน
วันนี้ก็ มาวันพฤหัส วันที่โชคดี
เป็นเดือนที่ดาว วันเกิดตกทั้งภพพันธุและลาภะในเลข7 ตัว
โอ้โห นี่ถือว่าเฮงมากเฮงมากนะ
ถ้าคำแนะนำคือเดือนนี้มีเกณฑ์ขายบ้านขายรถขายที่ดินขายคอนโดอยากขายให้รีบขายในเดือนสิงหาคมนี้สำหรับคนเกิดวันพฤหัส
นะ นี่ ถือว่าเป็นเกณฑ์ดีมากนะการงานเป็นไงเลยมาเริ่มเรื่องแรกเลยการงานของคนเกิดวันพฤหัส
การงานของคนเกิดวันพฤหัสเราก็ต้องดูเรื่องของอุตสาหะด้วยดูเรื่องของมูละด้วยมีดาวจันทร์มาทับลักดาวจันทร์เป็นมูละเดิมก็จะมีเรื่องความมั่นคงเข้ามา
ถือว่าดีนะ เพราะฉะนั้น
ดาวจันทร์มาทับที่ตนุดาวการงาน ดาวอังคารตกเรือนกระดุมพระสุภะ
อังคารเป็นการเงินเป็นอุตสาหะโอ้โหนี่เรียกว่า
แปลว่าเดือนนี้ขยันขยันขยันหาขยันทำ แล้วก็จะโอเค
ความขยัน
ความขยันจะดีเดือนนี้นะครับแล้วก็
ความขยันแน่นอนอยู่แล้ว
มีคนช่วยเหลือในเรื่องงาน
นี่
มีผู้หลักผู้ใหญ่
นะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดี
มาช่วยเหลือทั้งเรื่องงานและการติดต่อสื่อสารประสานงานต่างๆช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีสำหรับคนเกิดวันพฤหัสแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือร่วมมือที่ดีมากๆด้วย ดูไพ่ประกอบแล้วกันนะครับดวงการงานธุรกิจของคนเกิดวันพฤหัสเดือนสิงหาคมนี้ว่าจะเป็นอย่างไง โอ้การงานใบนี้ครับก็ต้องใช้แท็กติกนะคนเกิดวันพฤหัสมีราหูเป็นดาว
เป็น
ดำเนินชีวิตอะดาวอายุ
อายุ เป็นอายุ
ดังนั้น แม้ตัวเองจะมีคุณธรรมสูงแต่วิถีชีวิตพาไปให้ต้องใช้แท็กติกนะ
แต่ว่าแท็กติกเนี้ยจริงๆแล้วอาจจะเป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะเพราะว่ามนตรีเนี่ยตอนนี้คือได้3ตำแหน่งใช่ไหม
จะ ใช่ไหม
ดาวราหูไม่ใช่ดาวพุธที่เป็นมนตรีเนี่ยได้ทั้ง3ตำแหน่งนะเพราะฉะนั้นอาจจะมีผู้ใหญ่ที่
ดาวพุธ ได้ 3 ตำแหน่ง
support เพราะว่ามีเป็น
support ใช่ไหม
ดาวพุธเป็นราชาโชคดาวพุธเป็นมหาจักรดาวพุธเป็น
มหาจักร
อุจจาวิราชนะฮะเตรียมมีเกียรติ
ดังนั้นใช้วิธีธรรมดาไม่ได้นะครับสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะครับในเรื่อีง
ต้องม backup ที่ดี
backup ที่ดีนิดนึงต่อมามาดูเรื่องการเงินและรายได้บ้างนะครับสำหรับคนเกิดวันพฤหัสว่าเดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ การเงินและรายได้
แต่การเงินนี่ก็น่าจะเหนื่อยหน่อย แต่ก็ ไม่น่าจะแย่
โอ้โหเป็นกอบเป็นกำเลยครับ
นะ
ราชาเหรียญ
โอ้โหนี่
อันนี้แบบเป็นคนแห่งความมั่งคั่งเลย
อันนี้ด้วยพลังแห่งดาวอังคารนี่ถือว่าโอเคเลย
ไม่พลังของดาวตัวเองด้วยเนี่ยแหละช่วยไปตกภพพันธุลาภะเนี่ย
นะ ดาวตัวเองด้วย
แล้วได้เงินจากไหนมันมีบอกว่าได้เงินจากนี้ เดอะสตาร์นี่ความโดดเด่นเฉพาะตัว
โอ้ โห นี่นะ
เพราะว่าคนเกิดวันพฤหัสมีดาวอาทิตย์เป็นสีและเดือนนี้ตกภพปัตตนิแปลว่าการหิวแสงจะให้โชค
มี <laughs> เพราะฉะนั้นนี่
จะนำสิ่งดีงามมาให้
หุ้นส่วนต่างๆนี่ถือว่าสนับสนุนเรื่องการเงินดีแสดงว่างานราบรื่นนะอันนี้ก็
นะครับ
ขอให้โชคดี
มาดูเรื่องความรักสำหรับคนโสดมั่งครับคนเกิดวันพฤหัสที่โสดอยู่เดือนสิงหาคมนี้จะเป็นยังไง
ต่อไปความรัก ตามดาวนี่ถือว่าดีมากนะถือว่าดีเลยนะเนี่ย
เดือนสิงหาคนเกิดวันพฤหัสจะเจอคู่ไหมความรักเป็นยังไงอ้าว โอ้โหโชค
โอ้โห นี่ก็ถือว่า
เป็นโชคชะตาที่ทำให้คุณได้ฟินนะครับ
โชคชะตาฟ้าลิขิตเลยนะเนี่ยเห็นไหม
ฟ้าลิขิตให้คุณได้เจอที่ต้องเสี่ยง รู้ว่าเสี่ยงแต่คนต้องขอลอง
แต่ก็ต้อง นี่ มาเลย ยิ่งสูงยิ่งหนาว
<coughs> มันเหมือนจะเจอความรักจากวงการที่เกี่ยวข้องกับการเทรดนะ
นะ
การที่แบบว่าทำอะไรเสี่ยงๆร่วมกันเนี่ย
อยู่ที่ปากเหว
ปากเหว
แต่ว่าได้ความฟินนะ
<coughs> ถ้าจะพูดภาษาวัยรุ่นเลยคือเดือนนี้คนเกิดวันพฤหัสมีเกณฑ์เหมือนกับ ไปเที่ยวแล้วไปหิ้วมาน่ะ
มีความเสี่ยง
มันไม่ใช่ความรักแบบยั่งยืนสักเท่าไหร่คนเกิดวันพฤหัสจะมีเกณฑ์เจอแบบว่า ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป คืนสองคืนเลย <laughs> ประมาณเนี้ย
ก็อาจจะเสี่ยงติดโควิดด้วยอะไรเงี้ยนะคนที่นะคนไม่มีคู่นี่ต้องระวังนิดหนึ่ง
เราเรื่องโควิดนิดหนึ่งเพราะ ว่าการใส่แมสมันก็ทำให้ไม่ค่อยถนัด
แล้วก็ยิ่งอะไรนะราหูเป็นอายุด้วยนะ ราหูเป็นอายุแล้วเป็นปัตตนิด้วยนะโอ้โหนี่ก็นะก็ระวังนิดนึง
ใช่ไหม มาดูคนมีคู่แล้วคนเกิดวันพฤหัสที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ คนมีคู่แล้วความสัมพันธ์มั่นคงแข็งแกร่งดีนะครับถ้าคุณเป็นผู้ชายคือกลัวเมียนะครับ
เกรงใจ
นางลีอุปถัมภ์
ให้เกียรตินะ
ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็ช่วงนี้ก็ค่อนข้างข่มนิดนึง
มี พลังมี power
แต่ข่ม เป็นแม่บ้านแม่สีเรือนแต่ว่าดูแลดีนะเขาดูแลดีจะออกข่มๆนิดนึงนี่
ให้น่าเกรงใจ
ไม่มีอะไรมาก
สิงโตเป็นแมวไปเลยอ่ะสิงโตเป็นแมวนะช่วงนี้ต่อให้เป็นสิงโตก็เป็นแมวใช่ไหม
สิงโตนี่เป็นแมวไปเลย
ไปไหนไม่ได้ไง
ใช่ไหม ไปไหนไม่ได้ ต้องอ้อนเมียทำกับข้าวให้หน่อย
ยังไงก็ต้องนะยังไงก็ต้องเป็นแมวอยู่แล้ว
ใช่ไหม ครับครับโอเค
โอเค
เดี๋ยวดูว่าเดือนกันยาจะเป็นยังไงบ้างนะครับว่าเรา
ถือว่า อันนี้
วันนี้เราสองคน
ลาไปก่อน
จบกันแต่เพียงเท่านี้นะครับลาไปก่อนสวัสดีคร
ครับ สวัสดีครัับ
บ